ไม่ยาก
เอา เฮ้ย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 
ที่กัดอันนี้
เฮ้ยไม่ธรรมดา
หมดแล้วอ่ะ
ใจก็เหรอ
ให้ทายว่าได้สีอะไร ให้ทาย จะกล้าแล้ว คลิปก็ไหนอีก เป็นแค่ เป็นแค่
คิงชานาเน่ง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 
ถึงเงินก่อนก็ได้ ถึงเงินก่อนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเก่งอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยเด้งมา
ไม่เด้งมา
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
อันนี้คือ มันจะมาก
ไม่เด้ง
ก็ได้ถือไว้ก่อน จะมีคนมาถามดูพี่ พี่ไม่คนถือ โอเคถืออีกตะกร้า
ไปไกล
ยันนึง
ติดหัวแล้ว เฮ้ยอย่าดึงกลับไปนะอย่าดึงกลับนะเอาอีก
ได้
เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยว
ความเรียนได้
เฮ้ย เหลือจะเชื่อ
ความเรียนได้อารมณ์
เฮ้ยติดหัวแล้วเด้งมาเด้งมาเด้งมา
มันไม่เด้งลงอ่ะ
เด้งมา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 
ไม่เด้งแล้ว
มาได้
มันขามันเริ่มไม่ถึงแล้วเนาะขามันอ่ะ
มันไม่ถึงลงมาตอน อันนี้แบบที่ทำแล้ว
เฮ้ย
มาดิโน่นดิโน่นดิโน่น
เฮ้ย อ๋อ
หมดกันหมดกัน
คีบให้มันไหลลงก็ได้นะ
ให้มันไหล ไอ้นี่กลับหมดเลย
ให้มันไหลมากองกองกองอ่ะ
เข้ามาดูนะ ไม่มาแล้ว หมด จบแล้ว
ไม่ถึงละ
แม่ป้า ฝั่งอังกฤษแม่ระวัง เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ โอ้ย โอ้
ได้
เฮ้ยไม่ได้อะ
ไม่ลง เอา
เหนียว ป๊ามาแล้ว ให้ก้อนไหนอะ
ดีครับพี่
เฮ้ย
แล้วก็เดี๋ยวไหม
เฮ้ย
มาเจ๊กัน มาเจ๊กัน
เฮ้ย
มันก็
อันนี้ต้องร่วงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ
จับอะไรนะ
เฮ้ย
คิดมันมา
เฮ้
เอ้ยอย่าไปแลกเลยครับ
ย เอาแรกให้หนูด้วย
เอาแต่ช็อกโกแลตเราไป มาแล้วมาแล้ว ไม่มา
ไม่ละต้องคีบอันนั้นให้มันร่วงแล้ว
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ลงมันขวางมันขวาง
เฮ้ย เฮ้ย
เลข 2เลข
สามอัน
4เลข 4เลข 3เลข 4
สองอัน
เลข 4แต่มันยังเรียกกิน
เอา
เลข 4
เอากลับไปเจ๊
เลข 4แล้วเลข 4เลข 4แล้วเลข 4อันแล้ว อันนี้ไม่ต้องแลก เลข 4แล้วเลข
ถึงไหมเนี่ย
4แล้ว ป๊าป๊าก้มเด่นอ่ะเด่นให้มันกลมๆอ่ะป๊าป๊ามันอาจจะได้
ไม่ได้
เลข 4แม่วันนี้ เลข 4มันจะต้องไปเลข 4
ดีๆช็อกโกแลตหัก
ไก่เก็เอาไก่ไปทำนี่ไง อยากได้ไก่ทอด อยากได้เป็นไฟ
โอ้ย ไม่
ห้าเหรียญ 4 เหรียญเนี่ยป๊าป๊าพี่ว่า
เอาเหลือสามเหรียญ
เฮ้ย
ได้เฉย ได้เฉย ไว้ขายลูกไว้ขายเลย
ประมาณ10 บาท 100 บาทเนี่ย มันใหญ่ไป แม่ป๊าป๊ามันไม่ใช่ตุ๊กตา ต้องหา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เฉย
เหลือจะเชื่อ
แม่เมื่อกี้หนูพูดว่า chicken
คีบบนเลย
chicken พีชแล้วก็ chicken
ได้ไม่ได้คีบบน
น่าจะมีของแค่นี้ด้วยนะ
ไม่ได้
เหลือจะเชื่อ
ไม่ได้เฉย
เฮ้ย
ไฟดับเอาที่หมายต้องเดี๋ยวนี้ด้วย
เฮ้ย
ไฟดับ
หัวใจแค่บาย
เฮ้ยเอา
มันไม่ได้คีบ ทาง
ให้มันหล่น
ปุ้ย ปุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยหัวใจวายเลย
ไปดอก
หัวใจวาย เอาไปก่อน มาเด้
เฮ้ย จะมาตลอดอะ
แต่ว่า
แต่ว่าไม่มา
เขาก็กลับไป
เฮ้ย ไม่มา
ก็จะเอาหัวผม ขอโทษ
เฮ้ย นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอเอาไปสองอันแล้วเหรอ
อืม
เอา
เอาเอ้ยไม่ เหวี่ยงไปฮะ เรียบร้อย
ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วใช่ไหม
ถึง เด้งลง ฮะ
ขายนี้
ต้องขาย ต้องขายอ่ะ
นี่ไม่ได้ ไม่ได้เลย โอ้ง่ายนะอันนี้ เด้ง
นี่ไป
เดี๋ยวพี่ เอาหนูแค่พี่ ไม่มี แค่นี้ไปที่หลังลูก ก็ทำอะไรไปลูก เดี๋ยวหนูก็จะเปลี่ยน ลงเดี๋ยวก่อนลงไปก่อนขนมไปก่อนลูกขนมไปก่อน เอาไหนจะไปเปลี่ยน อันนี้ไม่ใช่ เอาไปเปลี่ยนที่เขา3 4 อันนะ ไปหาพี่บอก